สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณครูทุกท่านนะคะ เข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์ที่มีอีกยาวนาน วันนี้เราจะมาศึกษาเทคนิคต่างๆ เพื่อที่ทำให้การเรียนการสอนของเราสนุกมากขึ้น วันนี้ก็มีวิธีการหนึ่งที่จะมานำเสนอนะคะ นั่นคือการตอบคำถามอย่างแสดงความคิดสร้างสรรค์นะเป็นการตอบคำถามโดยให้ตอบคำถามไปเรื่อยๆนะคะ จากพยัญชนะตัวต่างๆ ในอักษรไทยนี่แหละค่ะ วันนี้เราไปประยุกต์ใช้ในวิชาลูกเสือ วิชาลูกเสือยังใช้เทคนิคให้สนุกสนานได้เลยเหรอคะ เราไปดูกันว่าทำอย่างไรไปเลยค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะ เนื่องจากวิดีโอลูกเสือของเราวันนี้เป็นเกี่ยวกับคำปฏิญาณคือ จงทำดี จงทำดี จงทำดีนะคะ แต่ว่าณเวลานี้ที่พวกเธอเนี่ยไม่ได้อยู่โรงเรียน พวกเธออยู่ที่บ้าน ดังนั้นครูก้อยจึงอยากถามเกี่ยวกับกิจกรรมความดีที่เธอทำที่บ้าน แต่ไม่ได้ให้ตอบเฉยๆค่ะ
ครับ
มากเกินไป มันดูเหมือนคนไม่ได้ใช้ความคิดนะคะในคลาสครูก้อยต้องใช้ความคิดนิดนึงนะคะเช่น
คุณพ่อมาดูนี่คุณพ่อมาดูนี่
คุณพ่อมาดูนี่ปิดไหม
โอเคโอเค ขอถุงครับ
เอาจัดมาค่ะทอถุงค่ะ <laughs> จิรพัฒน์อยู่บ้านเธอไถนาเหรอ
จิรพัฒน์ไถนา
ฉันรักเธอมากเลยทอถุงคือ
บ้านนายมีนาจิรพัฒน์
จิรพัฒน์ที่บ้านไถนานะคะ
จิรพัฒน์ไถนา
บ้านเธออยู่ที่ไหนอะจิรพัฒน์มี ปานพัฒน์คือถูรถนะคะ นอกจากถูบ้านก็คือถูรถถูพื้นนะคะ เอามาจัดมา <laughs> อีกคนนึงพับถุงทอถุงขึ้นต้น ปวดหัวมากเลยแต่ละคน นอกจากจิรพัฒน์จะไถนาแล้วนะคะ มีคนหนึ่งนะคะ ก็คืออาชีตพลนะคะ บอกว่าไถเงินนะคะ
ไถยืน
มา
โอ๊ยแล้วก็นอกจากอาทิตย์พลไถเงินแล้วนะคะ ก็ยังมีกิติคุณที่ค่ะที่ถูหลังให้เพื่อนนะคะ อันนี้คือความดีใช่ไหมคะกิติคุณนะคะ นิจกุลก็ถางป่านะคะ โอ้ยบ้าบอแต่ละคนถูพื้นนะคะ ต่อมาค่ะ <laughs> สุภกรบอกว่าไถหนวดพ่อนะคะ เลขที่สองเอาตัวอักษรอะไรดีคะ
สอเสือครับ
สอเสือจัดมาค่ะทุกคนสอเสือค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าความดีแต่ละคนมันจะเจ๋งขนาดไหนนะคะสร้างบ้านนะคะ ส่งขยะนะคะ กิติคุณบอกส่งขยะนะคะ มนทเนศบอกสาดน้ำนะคะ ปณพัฒน์บอกสร้าง PS5 นะคะ สู้กันนะคะ สู้กันเป็นความดีเหรอคะ สไลด์คืออะไรสวดมนต์นี่เหมือนเธอแบบคิดคำไหนได้เธอก็แบบใส่มาโดยที่มันไม่ใช่ความดีฉันเอาความดี สร้างภาพภูเดชาค่ะสร้างภาพไม่ใช่ความดีนะคะส่งของสวัสดีสาดน้ำสงกรานต์นะคะสวดมนต์ทุกคนปรบมือให้กำพลค่ะ โอ้โห เรามีคนธรรมะธรรมโมอยู่ในห้องของเรานะคะสวดมนต์นะคะ คุณไอคะการใส่กางเกงในเป็นความดีตรงไหนคะ ส่งน้ำพระนะคะคุณโอมตอนนี้ห้องเราเริ่มมีคนดีๆโผล่เข้ามาทีละคนสองคนแล้วนะคะศิลพัฒน์ก็สวดมนต์นะคะคเนศมาแนวใส่บาตรนะคะอ๋อตอนนี้ห้องเราเริ่มเป็นแบบเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้วนะคะโอเคปณพัฒน์ความดีคือสอนการบ้านตัวเองนะคะ
ผมท
ฉันปรบมือให้กับความดีของเธอส่งการบ้านดีมากความดีคือเธอต้องส่งการบ้านนะคะไม่ว่าจะทำงานวิชาอะไรอาชีพพลยังมานะคะความดีของมันคือสักให้หมานะคะสงสารหมาบ้านเธอจังเลยอ่ะเด็กๆคะอย่าลืมลูกเสือบอกว่าอะไรจงทำดีจงทำดีจงทำดีไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนที่บ้านหรือที่โรงเรียนก็อย่าลืมทำความดีอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ำครูครับ